พ่อจ๋าแม่จ๋านี่ ตามหามานานแล้ว กล้องวงจรปิดที่สังเกตพฤติกรรม เฮ้ย ดูแลความปลอดภัยของป๊าม้าในบ้านได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แถมฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย ดีป่ะ เออ นี่จ้ะ ราคาแค่หนึ่งใบเทาเท่านั้นของ Tapo TP-Link เดี๋ยวไปดูรีวิวกัน อุปกรณ์ภายในกล่องนี่เธอ กล้องหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา และที่สำคัญนะ ไม่ต้องใส่เมมและเขามี cloud ฟรีให้ นี่ มีสายชาร์จ มีหัว แล้วก็มีอุปกรณ์การติดตั้ง ซึ่งเป็นแบบจะใช้นอกบ้านก็ได้ จะใช้ภายในบ้าน และที่สำคัญสู้ความมืดได้ดีมากเลย ภาพชัดถึงสามการนะคะ ก็โหลดแอป TP-Link Tapo นี้มาเลย เสร็จแล้วก็ไป setting กัน เสร็จแล้วเราก็ add device กัน สำหรับชื่อรุ่นตัวนี้นะอะไรนี้ก็คือฟังก์ชันของตัวนี้จาก Mixer C สอง สี่ หก D R J Z J กด Already and follow while using app อ่าแล้วก็เชื่อมผ่าน Wi-Fi จ้า นี่คันหาแป๊บหนึ่งเจอแล้ว เรียบร้อยอุ้ยติดตั้งง่ายมากเสร็จแล้วจ้า ไปไปเล่นกัน เนี่ยมันสามารถ Smart Dual Tracking ก็คือสามารถจับความเคลื่อนไหวที่น่าสงสัยได้ แล้วก็จับความเคลื่อนไหวจากโฟกัสแม้กระทั่งในที่ที่แสงมืด แล้วก็สองกล้องเนี่ยสามารถจับภาพทุกมุมได้หมดเลย นี่เลิศที่สุดไปเล่นกัน นี่เธอสามารถปรับกล้องตัวบนให้หันมาส่องทุกคนได้ เออเนี่ยถ้าพ่อแม่ฉันอยู่นี่ก็คือแบบปลอดภัย ส่วนกล้องตัวล่างนะจ๊ะก็สามารถจับความเคลื่อนไหวเธอเลิศตรงนี้อ่ะเขามีอัปเดตแบบซอฟต์แวร์เฟิร์มแวร์อยู่ตลอดเวลาเวลา เนี่ยเธอมันตั้งค่าได้แบบเลิศมากปลอดภัยขั้นสุดมันสามารถจับความเคลื่อนไหวได้แบบนี้พ่อดูดิบอกไม้บอกมือ เนี่ยแล้วก็สมมติพ่อล็อกอ๋อกล้องมันจะส่งแจ้งเตือนมาถึงมือถือหนูเลยเลิศปะ เลิศเนี่ยแผ่นกล้องมุมกว้างได้เยอะมากเนี่ย control ก็หลายมุมแถมหมุนดูได้สามร้อยหกสิบองศา จะกดโทรก็ได้นี่ใครสนใจพิกัดตะกร้านะคะ จิ้มเลย support พวกเรากันได้เลยนะคะ F เลย